แล้วมาครับทุกคน วันนี้ก็มีคลิปลงเช่นเคยนะ อันนี้จะเป็นรหัสคริสหมีนะครับ เล่นครั้งนี้เจอ hunter เป็นแม่งูนะ ทีแรกว่าผมจะมาทำ ตอนนี้ผมกำลังเก็บข้อมูลของไอวี่อยู่นะครับ เรื่องตัวแก้ทางแพ้ทางเนาะ ทุกคนอย่าเพิ่ง รีบร้อน อย่าเพิ่งรีบร้อน เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นจริงเลยนะ เท่าที่ทดลองเล่นดูผมแค่ทดลองเล่นไอวี่เฉยๆนะ ก็ได้จากข้อดีข้อเสียแต่ว่าคลิปเนี่ยไม่ปล่อยไม่นานแน่นอนนะ ไม่นานเกินรอนะทุกคนนะ แต่ว่าคลิปนี้ให้พามาดูแม่งูออกสีกันนะ ถามว่าทำไมอ๋อเป็นคลิปกันว่างนั่นแหละ อันนี้เป็นคลิปกันว่างนะครับ ทีแรกก็มาเล่น Lucky Guy เพื่อที่ว่าจะได้แบบหยิบมาแบบเผื่อเจอกับไอวี่ไง แต่ว่าเราไม่เจอ เพราะว่าตอนนี้เรากำลัง แล้วจังหวะนี้ตีไปแล้วครับ อันนี้เป็นการฝากนะ Lucky Guy ก็คุ้มๆเลย ที่ผมมาเล่น Lucky Guy เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ปกติผมไม่เล่นหรอก Lucky Guy อะ ผมแค่ต้องการเก็บข้อมูลว่าตัว Lucky Guy อะมันเป็นตัวที่แก้ทางหรือแพ้ทางนะ เพื่อที่ว่าจะได้มีข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆนะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงเนาะ เครื่องไปได้67แล้วนะ แม่งูยังไม่ได้สักแผลเลยนะ แบบนี้ลำบากแล้วล่ะ เหมือนจะเป็นแม่งู skin ผ้าคีริ้ว อ๋อขอโทษครับ เมื่อกี้เตะนั่นนะ เตะพัดลม ขาผมไปโดนพัดลมพอดีเลย เหมือนจะเป็นแม่งูที่ไม่ช่ำมากหรือเปล่า จังหวะนี้แม่งูเห็นแล้วนะ skill สาบมาหรือยังเอ่ย เหมือนจะไปไล่คนอื่นแล้วนะ ลัคกี้กายเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่นั่นแม่งู มันจะไม่มีเสียงนะ ไม่มีเสียงหัวใจเต้นนะ และจังหวะนี้แม่งูเหมือนไปหาใคร เหมือนเขาปั่นเสร็จป๊อกแป๊กปั่นเสร็จแล้วนะ น่าจะรู้ว่าเพื่อนน่าจะอยู่ตรงนั้นนะ หลุมอยู่ตรงนี้นะครับ หลุมอยู่ตรงสุสานซะด้วย และหลุมตรงนี้มันออกง่ายอยู่นะ และจังหวะนี้แม่งูได้ตีฟรีหรือเปล่า พอไปข้ามไปนะ ถ้าเป็น My iPad ก่อนเนี่ย น่าจะเล่นใช่ไหมไม่ น่าจะพอข้ามหน้าต่างไม่ทัน มันมีลุ้นแบบโดน terror อะ patch ก่อนอะแต่ว่าตอนนี้เขาปรับเหลือ 15% แล้วใช่ปะ แล้วจังหวะนี้มีการเต้นยั่วๆไปครับจาก My Eye นะ ผมก็ชอบทำนะ My Eye อะ เต้นยั่วๆเต้นยั่วๆ แล้วจังหวะนี้แม่งูปล่อยหมามาเนาะ เรียบร้อย basic ตามสไตล์ basic ของแม่งูนะ แล้วก็เกมนี้มันมีช็อตที่ผมพลาดด้วยครับ แต่ว่าไม่บอกหรอกไม่ spoil เลย เรียบร้อย จังหวะนี้โดนตีล้มแล้วนะ เครื่องหรือสองเครื่องแม่งูมีโอกาสพลิกเสมอหรือว่าชนะได้เลยนะ จังหวะนี้ลัคกี้กายเหมือนจะมาช่วยนะ ลัคกี้กายมี item สองอย่างนะ ทุกคนรอดูนะ ช็อตที่ผมจะเข้าไปช่วยเนี่ย ผมพลาดดีนะเพื่อนมาซ้อนทัน ไม่งั้นไม้อายได้บินไปละ เอามาดูจังหวะนี้นะ มีการยกหลอกกันครับ จังหวะนี้ไงตีมาไม่โดนนะ เราต้องยกหลอกไปเรื่อยๆ เพื่อการเป็นการเสียเวลา hunter จังหวะนี้ยังไง ทุกคนเราดูจังหวะนี้นะ จังหวะนี้กดไม้กระทามาแม่งูเหมือนจะรู้ก็เลยตีซัดไปเลยนะ จังหวะนี้อุ้มมาแล้วยังไงนะ อุ้มมาแล้วก็วางได้เหมือนเดิมนะ <coughs> จังหวะนี้โดนผลักไปนะผลักนานๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าระยะ cooldown มันนานขนาดนั้นเลยเหรอ <coughs> จังหวะนี้แม่งูไปไล่คนอื่นแล้วนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเครื่องมันได้เท่าไหร่แล้วนะ โอเค อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังถอนคำสาปอยู่นะอีฟเหมือนเตรียมจุดแล้วนะ แต่เหมือนเมื่อกี้แม่งูไปไล่ลักกี้กายนะ เมื่อกี้โลกซะด้วย จังหวะนี้ลักกี้กายไม่รู้ว่าเครื่องเต็มแล้วครับ ก็เลยไปเปิดหา ก็เลยจะไปเปิดเอาเข็มเนาะ แต่ว่าที่จริงเครื่องก็เสร็จแล้ว จังหวะนี้กดผิดนะ แล้วแม่งูยังไง แม่งูเหมือนจะเดินไปหาลักกี้กายหรือเปล่า เหมือนจะได้ยินเสียงฮิวนะ ใช่แน่เลยเหมือนลักกี้กายยังไม่รู้ตัวนะเนี่ย แม่งูตีไปแต่ไม่โดนนะ น่าจะเป็นแม่งูมือใหม่แหละ ช็อตนี้ก็จุดไปเลยนะ มาดูกันว่าแม่งูเขาจะเอายังไง อ้าว แล้วแม่งูเขาเปลี่ยนเป็นพังเครื่อง และแม่งูไม่มี tele ว้าว มันน่าสนใจจริงๆ จังหวะนี้ทั้งสามคนก็ไปเปิดประตูเลยครับ ส่วนทางด้านของลักกี้กายก็รู้นะว่าแม่งูมีตาแดง เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเป็นลูกลักบี้มานะครับ จะได้แบบวิ่งออกประตูปืดไปเลยเผื่อเรายื้อได้นะ จังหวะนี้แม่งูเหมือนจะมาทันหรือเปล่า แม่งูสาบไหมอ่ะสาบ แต่ว่าประตูก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะ จังหวะนี้เพื่อนๆเขาก็ออกกันนะ มีนายอีฟคนเดียวที่ยังไม่ออกนะ แต่เพื่อนกดข้อความบอกให้รีบไปซะ เหมือนแม่งูเขายังเฝ้าอยู่นะ แล้วจังหวะนี้ยังไง ลัคกี้กายชายผู้กล้าหาญกับแม่งู แม่งูมีท่าอีโมนี่เลยเนี่ย มาดูกันว่าจะโดนออกสี่หรือไม่ จังหวะนี้ลัคกี้กายมาแล้วเดินมาแล้วก็ยังไงรักบี้แล้วออกประตูแล้วก็ออกประตูไม่ได้ แม่งูถึงกับเจ็บแสบแสบซวงเลยทีเดียวเชียวนะ อ่ะนี่แชะไปทีหนึ่ง อ่ะแชะไปอีกทีหนึ่ง นี่เป็นไง อันนี้เป็นคลิปตัดเลี่ยนนะ เดี๋ยวผมทำปกให้เหมือนเดิมนั่นแหละ ส่วนคลิปไอวี่ไม่ต้องห่วงนะ ตัวแก้ทางแพ้ทาง วิธีการเดินเกมก็เดี๋ยวอัดให้อีกทีหนึ่งนะ